ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากนะศูนย์ห้วยบงนะครับซึ่งเราได้เคยมาถ่ายทำที่นี่นะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเดือนสิงหานะครับสิงหาคมที่ผ่านมาก็น่าจะประมาณห้าเดือนที่แล้วเรามาถ่ายทำเรื่องพันอิทธิหนึ่งอิทธิสองอิทธิสามนี่ครับที่นั่งข้างผมนะครับหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะนักร้องหรือเปล่านะใช่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยไหมฮะ
อ๋อ ผมหมดสิทธิ์จำสร้อยครับ
อ่ามาแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับพี่ปรีชามูลเทพนะครับที่นั่งข้างๆผมนี่นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่นะครับ ฝ่ายทรัพย์สินและหารายได้ของสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยมีศัพท์คำหนึ่งว่า X ยี่สิบ ครับพี่โก
ครับ
X ยี่สิบ เนี่ยมันคืออะไรขอขยายความอีกสักทีนึงเผื่อท่านที่เพิ่งมาดูคลิปนะครับ X ยี่สิบ คืออะไรครับพี่
X ยี่สิบ ก็คือเป็นการขยาย ให้ได้จำนวนต้นพันธุ์ในปริมาณมากๆในจำนวนต้นหนึ่งต้น
ครับ หนึ่งลำเนี่ยประมาณเมตรกว่านะพี่เนาะ
ลำเนี่ย ครับประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ
เมตรกว่าเมตรยี่สิบครับผม
ถ้าเราตัดสักยี่สิบเซนติเมตรเราก็จะได้
ยี่สิบเซนก็จะได้
เมตรหนึ่งก็จะได้ประมาณห้าท่อน
ห้าท่อนใช่ครับ
ถ้าถ้ารูแรงตัดสักยี่สิบห้าเราก็จะได้สี่ท่อนใช่ไหมครับ
สี่ท่อนใช่ครับ
แต่พอเรามาทำเป็นคำว่า X ยี่สิบ ก็คือการตัดให้ได้ขนาดต้นพันธุ์มากขึ้นหนึ่งเมตรใช่ไหมเราก็จะได้ยี่สิบท่อน
ครับ ครับ ยี่สิบท่อนพอดี
อ่าครับยี่สิบครับ
นี่คือความหมาย X ยี่สิบ ทีนี้ตอนเนี้ยเท่าที่พี่ปลูกไปเนี่ยตอนนั้นผมจำได้ว่าน่าจะอยู่ประมาณห้าเดือนนะพี่นะ
ครับ
ห้าเดือนนี้เพ้นเว้นมาเนี่ยน่าจะได้ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้วล่ะตอนนี้อีกที่หนึ่งเนี่ย เป็นไงครับพี่รู้สึกลำต้นสูงใหญ่ดีไหมแล้วก็ อัตราอย่างในแปลงเนี่ยครับเจอโรคใบด่างมาไหมพี่อันนี้เราพูดถึงเรื่องอีกที่หนึ่งก่อนนะพี่
ครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงอีกที่หนึ่งนะต้องยอมรับเลยว่าณตอนนี้ต้นมาตรฐานก็ค่อนข้างสูงมากนะครับ
ครับ ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางความอุดมสมบูรณ์นะเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
โอ
คือเป็นมาตร้ฐานที่เราใช้ปลูกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ ตรงกลางนะครับหนึ่งจุดห้า
ครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงกลางลำต้นเนี่ย
ก็ใหญ่มากนะครับครับ
ครับใหญ่มากครับแล้วก็ความสูงนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบอัพนะครับนั่นเฉพาะเบอร์หนึ่งนะอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับคือต้นสมบูรณ์มากนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การบำรุงรักษายิ่งบำรุงดียิ่งสูงครับคุณป้อมบางแปลงสองเมตรเลย
โอ้
นะครับที่เราปลูกเนี่ยในแปลงเราตอนนี้ก็อายุก็สิบสองเดือนแล้วครับควบขวบแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีมากๆสมบูรณ์มากนะครับ
ครับ ครับการปลูกเนี่ยต่างกับชาวบ้านปลูกไหมครับพี่
ถ้าพูดถึงวิธีการการ cutting และการใช้ท่อนพันธุ์เนี่ย
ครับ
จะสะดวกสบาย
ครับ
นะครับแต่เราก็เปลืองท่อนพันธุ์อย่างว่าแหละคุณป้อม
ครับ
นะครับการจะสะดวกสบายและปลูกง่ายนะครับปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ส่วนการปลูกแบบ
ครับ
X ยี่สิบ เนี่ย
ครับ
เราต้องรอขั้นตอนพอเราได้ต้น X ยี่สิบ มาแล้วกระบวนการค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับคำว่ากระบวนการค่อนข้างเยอะคือ พอได้มาปุ๊บนะครับผมแนะนำเลยนะคุณป้อม
ครับ
ถ้าจะปลูก X ยี่สิบ เนี่ยดินต้องมีความชื้นเท่านั้น
อืม
หรือต้องเป็นระบบให้น้ำ หรือปลูกเสร็จต้องฝนตกทันที
อ๋อ
อย่าเกินสามวัน
ครับ
เนื่องจากรากที่เขาอยู่ในกระป๋อนี่เขาจะต้องพยายามออกหาอาหารถ้าไม่มีความชื้นเขาจะแตกออกมาจากกระป๋อไม่ได้ถ้าเกินเจ็ดวันไปปุ๊บเนี่ยโอเคโอเคโอกาสรอดน้อยมากไม่ถึง
ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อย่างนี้การใช้ระยะเวลาในการทำ X ยี่สิบ เนี่ย ขออธิบายอย่างละเอียดเลยได้ไหมครับพี่ตั้งแต่เราตัดมาเลยเราทำอะไรบ้างครับ
ครับ
เพื่อจะทำเป็น X ยี่สิบ ครับ
ต้นนี่ต้องไม่มีแมลงครับโรคไม่มีโรคไม่มีแมลง
ครับ เลือกก่อนใช่ไหมพี่เลือกท่อน
ครับเลือกต้นคือสมบูรณ์ครับ
ลำที่แข็งแรงก่อนนะครับ
ครับสมบูรณ์แข็งแรงจากนั้นก็เข้ากระบวนการ
ครับ
นะครับกระบวนการคือตัดท่อนพันธุ์
ครับ
ประมาณห้าเซนติเมตรนะครับไม่เกินห้าเซนติเมตรครับ
ครับห้าเซนนะครับห้าเซน
จากนั้นก็นำท่อนพันธุ์ที่ได้นะครับแช่
ครับ ครับ
โดยคาร์เบนดาซิมก่อนเพื่อฆ่าเชื้อราไม่นานไปประมาณห้านาทีห้าถึงสิบนาที
ประมาณห้านาทีนะครับ แช่
ในการปลูกในกระบะเนี่ยนะครับน้องก็จะมีวิธีช่วยคือจริงๆแล้วเราอาจจะพวกเศษวัสดุเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยมันจะเกิดความแน่น
ครับ ครับ ครับ
น้องก็ใช้ไม้แหลมๆนะครับจิ้มนำไปก่อนนะครับจิ้มนำไปก่อน
อ๋อ ครับ
ก่อนที่จะเอาท่อนพันธุ์ที่ได้ในลง
ครับ
ขณะการพยายามเลือกนะครับคุณป้อมเลือกให้เลือกให้สม่ำเสมอกันว่าถ้าท่อนขนาดกลางก็ให้อยู่ในถาดเดียวกัน
ครับ
เล็กไปก็ให้ไปอยู่ในถาดหนึ่งโตไปก็ให้ไปอยู่ในถาดหนึ่งแต่ถ้าโตมากจนไม่สามารถปลูกในหลุมถาดได้เนี่ยเราก็ไม่เอา
อ๋อทีนี้มีหลายท่านเทคนิคบางคนไม่เหมือนกันพี่
นะครับ ครับ
เราจะตัดตรงหรือตัดเฉียงดีครับ
อ๋อ อ๋อครับในการตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับคำนึงถึงการแตกรากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้แตกต่างเลยระหว่างตัดตรงกับตัดเฉียง
ตรงกับตัดเฉียงครับ
ครับตัดเฉียงทำไมชาวบ้านตัดเฉียงเพราะเวลาไปปลูกในแปลงเนี่ยเสียบง่ายครับคุณป้อม
ครับ อ๋อ เนี่ยครับมีเหตุผลด้วยนะครับ
ครับเสียบง่ายแต่ถ้าตัดเสมอปุ๊บเสียบยากคนงานเจ็บมือและบ่นครับงั้น
ครับ อืม
การออกรากเนี่ยเขาก็จะออกบริเวณรอบบริเวณแผลนี่แหละนะครับฉะนั้นไม่ได้แตกต่างครับไม่แตกต่างกันส่วนปัจจุบันนี่ชาวบ้านเขาก็ตัดตรงหมดเลยนะเพราะเขาเริ่มไม่ใช้คนตัดแล้วก็จะใช้เครื่องมือเข้าช่วยนะครับ
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นพวกหินเจียใบเลื่อยใส่เข้าไปมันก็จะตรงเลยคุณป้อม
ครับ สรุปแล้วก็
ไม่ได้แตกต่าง
ไม่ได้แตกต่างนะครับ
ครับระหว่างเฉียงกับตรง
จะจะจะตรงจะเฉียงไม่แตกต่างนะครับ แต่ขอให้มีดคม
ครับใช่ครับ
<laughs> ครับ หลังจากที่ปักเสร็จแล้วพี่ต้องทำการอนุบาลเขาต่อยังไงบ้างครับ
หนึ่งเดือนนะครับคุณป้อมครับหนึ่งเดือนครับพอได้ครบหนึ่งเดือนปุ๊บเราก็ออกไปปรับสภาพข้างนอกหรือ
หนึ่งเดือนครับ
hardening เพื่อให้เขาปรับตัวเข้ากับแสงแดดข้างนอก
อ๋อ
ที่ค่อนข้างจ้าเพราะเขาอยู่ในเนอร์เซอรี่มาตั้งเดือนหนึ่ง
ครับ
ครับพอครบเจ็ดวันเราก็สามารถย้ายลงเป็นในแปลงปลูกได้เลยครับ
ที่รดน้ำขออนุญาตผมผมข้ามไปรดน้ำนี้วันละกี่ครั้งครับพี่ที่ว่า X ยี่สิบ
ดูที่ความชื้นนะครับวันละครั้งก็พอนะครับความชื้น
อ๋อ วันละครั้งก็พอแล้วดูดินหน้าดินนะครับ
ครับ ครับดูหน้าดินด้วย
แล้วก็คอยสังเกตว่ามีใบด่างหรือเปล่าเนาะ
ครับมีโรคใบด่างไหมมีแมลงไหมอย่างนี้ครับหรือว่าต้น
ถ้ามีโรคอะไรก็ ต้องจำเป็นไหมครับต้องลงเรือนครับพี่
ผมว่าสมัยก่อนเนี่ยเราใช้เกษตรศาสตร์ห้าสิบคุณป้อมในการ
อืม ครับ
นโยบายผู้ใหญ่แทนที่จะมาไล่น้ำเสียใช่ไหมครับตอนนั้นเกษตรศาสตร์ห้าสิบเป็นทนทาน
ครับ
ใช่ไหมเพื่อจะไปช่วยเหลืออีกพันที่เป็น
ครับ
เราจำเป็นต้องใช้ไอ้แสลนสามสิบสองมิตรเพื่อป้องกันแมลง
ครับ
โดยเฉพาะพาหะแมลงหวี่ขาวเนี่ย
ครับ
ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเราปลูกขยายถ้าเป็นพันธุ์ต้านทานเลยนะ
ครับ
ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วนะ
อ่านะครับไม่จำเป็นนะครับ
ที่จะต้องไปอยู่ในเนอร์เซอรี่ที่มี มุ้ง สามสิบสอง เมตรเราจะทำเนอร์เซอรี่ทั่วไปตามทุมๆร่มไม้ก็ได้
อืม
เพราะมันต้านทานอยู่แล้ว
ครับ
พันธุ์พวกนี้สามารถทำได้เลย
อืม ครับ
นะครับในเนอร์เซอรี่ได้เลย ก็ลดต้นทุนลงไป
ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องทำแบบโอ้
ครับ
เลิศเลอ perfect นะครับแค่แค่กัน
ครับไม่ถึงขนาดหลังละ สามสี่ ล้านครับเอาแค่เนอร์เซอรี่ธรรมดากันแดดพอสมควรแค่นั้นเองก็ตามทุมๆพุ่มไม้ร่มไม้ที่ดีๆเนี่ยก็ได้ครับ
ครับ ครับ X ยี่สิบ การเจริญเติบโตเหมือนทั่วไปไหมครับพี่ว่ามันจะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเหมือนมันสำปะหลังทั่วไปไหมครับ
ครับ สองเดือนแรกเนี่ยจะเจริญเติบโตช้าคุณป้อม
ครับ ครับ
คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาจากต้นใหญ่เลยครับเป็นต้นเล็กๆใช่ไหมครับและอ่อนแอต่อลมด้วยนะครับบางที่เราจะต้องมีหลักปักช่วยเพื่อไม่ให้เอ็นเอียงนะครับจากนั้นพอเราประมาณสองเดือนต้นเขาก็จะเริ่มโต
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ไม่เกินสี่เดือนนะครับจะเหมือนกับต้นปกติเลยที่เขาปลูกจากท่อน
ครับ
ประมาณสี่เดือนนี่เท่ากันหมด
ครับ
ดูแทบจะไม่ออกว่าเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรในสี่เดือนทันกันนะฉะนั้นไม่ได้แตกต่างกับสี่เดือนขึ้นไปแล้วไม่ได้แตกต่างกับมันทั่วไป
ครับ
ครับ
ก็จะเสียเวลาช่วงแรกนะฮะหนึ่งเดือนสองเดือนแรกนะครับหลังจากนั้นสี่เดือนอัพเนี่ยก็จะเหมือนกันแล้วผลผลิตนะครับพี่ที่ได้นี่ก็จะเหมือนพันธุ์ทั่วไปไหมครับพันธุ์มันสำปะหลังทั่วไปสมมติแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือน
ประมาณสองเดือนแรกนะครับครับ ครับ เราเราคุณป้อมเราต้องยอมรับนะว่าการผลิต
ครับ
เอ็กซ์ ยี่สิบ นี่คือเป็นการเพิ่มจำนวนต้นให้ได้
ขยายใช่ครับให้มันครับ
ต่อลำครับแต่ขณะเดียวกันผลผลิตต้องยอมรับว่าลดลงจากการปลูกคัตติ้งแบบปกติผมว่าไม่ต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับลดลงแน่ๆเพราะว่าการกระจายตัวของรากเขานี่จะยังไม่สมบูรณ์นะครับเขายังเพราะอยู่ในปมนี่จะหมุนจะเป็นก้อนนะครับบางหัวเราจะเห็นว่ายังเป็นขดอยู่เลยแต่ต้นไหนที่มีความชื้นก็จะกระจายออกได้เร็ว
ครับ อืม ครับ
ออกข้างได้เร็วเหมือนกันครับแต่ก็น้อยกว่าการปลูกปกติ
ครับแต่ท่านอย่าตกใจนะว่าผลผลิตน้อยเนาะเพราะว่าวัตถุประสงค์ของ
ครับอย่าตกใจครับ
X ยี่สิบ นะ
ครับ
เราขยายท่อนพันธุ์
ครับ
ขยายลำนะเราเอาลำเพื่อจะไปปลูกต่อเนาะเราไม่ได้ว่าเฮ้ยเรามองเรามองข้างล่างนะ
ครับ ครับใช่ครับ อ่าครับ
เรามองข้างบนนะฮะเรามองท่อนพันธุ์เนาะ
ก็ถือว่าหัวเป็นผลพลอยได้
ใช่ถือว่าเราอะไรมีหวยบนดินหวยใต้ดินนะเนาะแต่เราต้องการหวยบนดินนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
หวยใต้ดินเนี่ยเป็นผลพลอยได้นะครับเพราะการปลูก
ครับผม
X ยี่สิบ ท่านอย่าลืมว่าเราหวังท่อนพันธุ์เพื่อจะไปขยายต่อนะครับอย่าลืมประเด็นเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผลผลิตน้อยจังเลยท่านมาบทอันนี้ไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักนะครับของ
ครับ อ่า ครับ
X ยี่สิบ
ส่วนมากชาวบ้านเราก็คิดอย่างนั้นครับเออเห็นหัวเห็นหัวป้อมๆขดๆไม่อยากได้หัวหน้าหัวมันน้อย
อ่า ครับ
แต่เราบอกว่าเนี่ยเราเป็นการกระจายต้นมันพันธุ์ดีให้พี่น้องเรานะแทนที่ลำหนึ่งเราจะได้แค่สี่ต้นนะ
ครับ ครับ
ลำหนึ่งได้ยี่สิบต้น
ครับ
เห็นไหมครับห่างกันเป็นสี่ห้าเท่า
ใช่ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับหัวใจหลักคือต้องการท่อนพันธุ์นะ
ครับ
ไม่ใช่ต้องการหัวมัน
หัว
นะครับทีนี้อยากจะถามพี่ในมุมมองของอย่างนักวิชาการด้วยนะครับว่าอีที่หนึ่งสองสามข้อดีข้อด้อยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตามที่ผมมองดูนี่
ครับ
ผมจะเป็นคนอย่างนี้นะคุณป้อมว่ามันที่ทางราชการและทางหน่วยงานก็ประกาศพันธุ์ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าเป็นมันพันธุ์ดีทั้งหมด
ดีทั้งหมดโอเคครับ
ครับ ส่วนที่การจะ แตกต่างกันยังไงเนี่ย
ครับ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการการจัดการดี
ครับ
ดินดีและการจัดการดี
ครับ
ก็ถือว่ามีส่วนทำให้ผลผลิตของพันธุ์นั้นๆเนี่ยมากขึ้นไปด้วย
อืม
นะครับจะเห็นว่าทุกวันนี้พันธุ์มันต่างๆพอไปปลูกในแต่ละพื้นที่แล้วนี่พี่น้องเกษตรกรนี่จะชอบแตกต่างกัน
ครับ อืม
นะก็เพราะดินของเขา
ครับ
แล้วก็เพราะการดูแลรักษาของเขาด้วยนะครับส่วนถ้าจะพูดถึงอิทธิหนึ่ง สอง สามด้วยนี่
ครับ
ของสถาบันเรานะครับเบอร์หนึ่งมานะครับคืออิทธิหนึ่ง
ครับ
เชื้อแป้งที่เราวัดที่สิบสองเดือนนะครับ
ครับ
อิทธิหนึ่ง สามสิบถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้
อิทธิสองนี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
อิทธิสามอยู่สิบเจ็ดถึงเออยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สามและเบอร์สอง
ครับ
ครับตามที่ของเรานะครับ
ครับตามที่พี่โกได้เรียนนะครับคือว่าปัจจัยอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ท่อนพันธุ์อย่างเดียวนะ
ครับ
บอกเบอร์หนึ่งมากกว่าเบอร์สองแต่ท่านอย่าลืมนะว่าดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
น้ำก็ไม่เหมือนกันการจัดการนะ
ครับ ครับเขาจัดการ
บางที่ถ้าการจัดการดีน้ำดีเบอร์สองเบอร์สามอาจจะเหนือกว่าที่หนึ่งก็ได้
ครับถูกครับ
คือมันไม่แน่ไม่นอนนะเดี๋ยวท่านจะเหมาว่าเฮ้ยหนึ่งดีฉันจะเอาหนึ่งไปปลูกอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้นะไม่แนะนำนะเพราะว่าพันธุ์ที่ถูกคัดเลือกมาแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ ครับ
ให้เหมาะสมกับดินสภาพดินและสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยนะครับ
ครับเกษตรกรคือนักวิจัย
ยังไงสอง ใช่ครับ
นักวิจัยในตัวของเขาเองเลยครับเขาจะรู้
นี่นะครับต้องเอาดึงนะดึงความสามารถของท่านมามาใช้เองด้วยนะอย่างที่พี่โกเรียนท่านต้องวิจัยของตัวท่านเองนะใช้อันไหนเหมาะเหมาะดินกับท่านเอ่ออีกที่หนึ่งสองสามอะครับเอาที่ของทางที่พี่โกทำวิจัยมาเนี่ย
ครับ
พันอีกที่หนึ่งอีกที่สองอีกที่สามเนี่ยการต้านทาน โรคใบด่างเป็นอย่างไรบ้างครับพี่เปรียบเทียบ
คุณป้อมเชื่อไหมว่าณวันนี้นะครับ
ครับ
อิทที่หนึ่งอิทที่สองอิทที่สามนี่ไม่มีการแสดงอาการของโรคใบด่างเลย ครับ
อืม
เรา เราสามารถเหมือนป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาเขาต้านทานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆยังไม่พบเลยนะที่เราทำวิจัยมาในสี่ร้อยห้าสิบไร่ถึงห้าร้อยไร่นี่ครับณตอนนี้ครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์สมบูรณ์มากเลยแหละ
ครับ ครับ
ครับและไม่ปรากฏโรคใบด่าง
ทีนี้ทางมูลนิธิสถาบันเนี่ยได้มีการแจกจ่ายให้เกษตรกรไหมหรือ
จริงๆแล้วนี่เรามองเกษตรกรรอบข้างเราก่อน
ครับ
นะครับเราเคยแจกให้กับเกษตรกรรอบข้างคือในตำบลห้วยบง เราเคยอยากทำโครงการนำร่อง
ครับ
ปลอด ซี เอ็ม ดี ในมันสำปะหลังนะครับเราก็พยายามกระจายไปทั้งยี่สิบห้าหมู่บ้านในตำบลนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันและอบตนี่เป็นสื่อนำนะครับเขาก็มาพอสมควรนะครับก็เกือบ
โอ้ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็รับไปปลูก
โอ้พี่แสดงว่าพี่โกเนี่ยแจกพันธุ์ต้านทานไปก่อนหน้านี้แล้วช่วงเดือนไหนครับพี่ที่แจก
ก่อนหน้านี้แล้วครับครับเป็น X20 ด้วย
ครับ
ช่วงตั้งแต่กุมภาจนน้องบีม
กุมภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ กุมภาที่ผ่านมา
อ่าโหก็ประมาณน่าจะปี
ก็ปีหนึ่งครับปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งพอดี ตอบรับดีไหมครับพี่เท่าที่
จากการสอบถามนี่เขาชอบในจุดที่ไม่มีโรคใบด่างเลย
ครับ ครับ
นะครับชอบจุดนี้บางรายถึงขนาดต้องใช้ทำพันธุ์ต่อหรือให้พี่น้อง ข้างๆนำไปกระจายพันธุ์นะครับ
อืม
ส่วนบางรายเขายังเป็นเหมือนเป็นมันทางเลือกของเขา
อ๋อ
นะครับคำว่ามันทางเลือกก็คือ
ครับ
เขาไปปลูกพันธุ์อื่นที่เขาจะซื้อมาจากทางไหนไม่รู้
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นโรคใบด่างพอมาปลูกนะครับเขาบอกว่าพอปลูกปีแรกมันก็ได้ผลดีแหละเขาก็บอกแต่ปีนี้กำลังจะเริ่ม
ครับ
เป็นซีมดีเหมือนกันเขาอาจจะต้องหันมาใช้พันธุ์ต้านทานอิทธิหนึ่งสองสามของเรานะครับ
อืม ครับ
ผมว่าแนวโน้มในอนาคตนี่ต้องอาศัยพันธุ์ต้านทานเท่านั้นนะ
ครับ
พันธุ์อื่นเอาไม่อยู่ เพราะจากที่ไม่มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็จะขึ้น แปดสิบ แปดสิบ เพื่อขึ้นร้อยไม่เกินสามปีครับที่ไหนก็จะไม่ปลอดนะครับไม่มีและที่จะไม่เป็นโรคใบด่าง
อืม ครับ
ฉะนั้นทางเลือกสุดท้ายก็ต้องเป็นพันธุ์ต้านทาน
อาจจะเห็นเห็นเนาะข้างหน้ายังไม่เป็นนะข้างในมันก็เป็นก็มีนะครับแถวบ้านผมก็เรียกโรคใบหงิก
ครับ
อันเดียวกันไหมพี่
ไม่อันเดียวกันครับ
<laughs> โรคใบหงิกอันเดียวกันนะครับแถวขามทะเลสอเนี่ยเรียกโรคใบหงิกมันก็จะม้วนๆเนาะหงิกๆแล้วก็
ครับ
ถึงแม้ว่าเขายังติดโรคใบด่างอยู่ข้างบนนะแต่ข้างล่างเขาก็ยังเก็บผลผลิตได้แต่มันน้อยนะครับ
ครับ
หายไปครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้ความพร้อมของสถาบันนะครับในการแจกจ่ายท่อนพันธุ์เนี่ย
ครับ
มีมีโครงการยังไงบ้างครับ
คือทางมูลนิธิเราเองก็ได้รับความร่วมมือจากสมาคมแป้งนะครับ
ครับ
ก็อยากจะกระจายพันธุ์ต้านทานสู่โรงแป้งแล้วก็กระจายให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ก็ เอ็ม โอ ยู กันนะครับ
ครับ
เราก็มีส่วนหนึ่งเลยครับปีนี้เราจะผลิตได้ไม่เยอะครับคุณป้อมได้สักประมาณล้านสอง นะครับ
ล้านนะครับ
หนึ่งล้านสองแสนลำประมาณ
หนึ่งล้านสองแสนลำนะครับ
ครับ เราก็จะกระจายให้กับทางสมาคมแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไว้ปลูกเพื่อขยายนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็ส่งเสริมทั้งหน่วยงานภาครัฐด้วยไม่ว่าจะเป็นกรมวิชาการหรือกรมส่งเสริม
ครับ
เราก็ให้ไปนะครับแล้วก็สมาคมแป้งนี่แหละที่รับไป
ครับ
นะครับส่วนที่เหลือเราก็จะขยายเพื่อกระจายรอแผนปีหน้า
เก็บไว้ ครับ
ครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับปีหน้า
ครับ ขอถามทางพี่โกนิดนึงครับว่าในการทำ X ยี่สิบ ด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
การสมมติเกษตรกรนะผมอะเกษตรกรได้มาท่อนลำหนึ่งเนี่ยผมจะทำ X ยี่สิบ ลองทำดูเนี่ย
ครับ
มันยากไหมพี่
ผมว่าอยู่ที่ใจรักก่อน
ครับ อ่าโอเคครับ
ใจรักที่จะทำว่าทำได้คุณป้อมถ้าคิดว่าตัวเองทำได้มันมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะแต่ถ้าบางคนพอบอกว่า
ครับ อืม
X ยี่สิบ แล้วโอ้ยาก
ครับ
ไม่เอาอันนี้จะยากทันทีเลย
ครับ
โดยส่วนตัวของผมแล้วนี่เราทำมาแล้วนี่คือมูลนิธิเราทำมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ครับ
ไม่ยากครับไม่ยากเลย
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเราก็ทำได้
ครับ
นะครับ ถ้าเราเราใช้สูตรใช่ไหมครับไม่ไม่ว่าจะเป็นแกบเผา
ครับ ครับ
แกบดิบแล้วก็ขุยมะพร้าวนี่
ครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่มีนะผสมดินให้ร่วนซุยนะครับ
ครับ
คือมันสำปะหลังมันขึ้นได้แทบทุกสภาพดิน
ครับ
ขอให้ดินมีความชื้นแค่นี้เองฉะนั้นคุณตัดมาห้าเซนติเมตรนี่สามารถเสียบตามถุงเล็กๆได้เลยหรือว่าเสียบตามถาดที่ซื้อมาได้เลยก็ได้ถ้าถ้าจะไม่ใช้ขี้เถ้าแกบแบบสูตรของเราหนึ่ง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 นะครับก็สามารถทำได้หรือถ้าจะใช้สูตรของเราก็ทำไม่ยากแค่เราใช้เลื่อยตัดแค่นั้นเองนะครับให้หน้าเซนติเมตรห้าเซนติเมตรเกษตรกรหัวก้าวหน้าเนี่ยคุณป้อมเรียนให้คุณป้อมทราบว่าเขาได้ต้นมันพันธุ์ดีไปแค่พันเดียวนะ
ครับ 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 อืม
เขาสามารถไปขยายไม่เกินสามสิบปีเนี่ยเขามีต้นพันธุ์จำหน่ายเป็นหมื่นๆเลย
ครับ
เห็นไหมครับคือ เขาเรียนรู้นะครับฉะนั้นจะไม่ยากจะบอกว่ายาก
ครับ
ถ้าคุณบอกว่ายากจะทำไม่ได้นะครับ
อืมครับวันนี้ก็วันนี้ทางพี่โกมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกรไหมครับแนะนำนิดนึงครับ
ครับต้อง เอาอย่างไรคุณป้อมเราต้องบอกพี่น้องเกษตรกรเราว่า อย่าอย่ากลัวที่จะมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับการที่เราแนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี
ครับ
ครับฉะนั้นอย่าไปบอกเอ้ย X ยี่สิบ ไม่เอานะครับหรือมันหรือว่าบางครั้งเนี่ยกลัวจนไม่กล้าที่จะมองว่าเขามีพันธุ์ต้านทานมาให้นะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพันธุ์บ้านเรายังใช้ได้อยู่กว่าจะรู้ว่ามันเอาไม่ไหวแล้ว
ครับ
เราก็เจ๊งไปแล้ว
ครับ
ยิ่งช่วงนี้ราคามันสำปะหลังค่อนข้างตกต่ำ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเองต้องหันกลับมาครับให้ได้อย่างน้อยที่สุด เอา ซี เอ็ม ดี ให้อยู่
ครับ
นะครับเอา ซี เอ็ม ดี ให้อยู่หรือถ้าเอาไม่อยู่ด้วยมันทั่วไปเราก็ต้องมาพันธุ์ต้านทานแล้วล่ะแล้วก็ดูแลให้ดีเหมือนเดิม
อืม
เชื่อผมเถอะครับว่าอิทธิหนึ่ง สอง สามนี่ไม่แพ้มันทั่วไป
ครับ
ถ้ามีการจัดการดีและดินดีการจัดการดีดูแลดีนะครับส่วนพันธุ์เขาน่ะประกาศออกมาเขาดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นณวันนี้พูดผมพูดได้เลยนะว่าอิทธิหนึ่งนี่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก
ครับ
นะครับสอง สามเองก็เหมือนกันไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในสภาพนี้นะครับฉะนั้นเชื่อเลยนะฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วว่าอย่าไปตื่นกับพันธุ์ใหม่ๆที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับเอาพันธุ์ที่ข้าราชการเขาแนะนำแล้วก็ดูแลให้ดี
ครับ
จะปลูกเป็นแค่อาชีพเสริมเนาะแต่ถ้าเป็นอาชีพเสริมก็ต้องเสริมให้ถูกเสริมให้เต็มร้อยจะไปเสริมแค่ทำแล้วก็หนีแล้วก็กลับมาทำแล้วก็หนีแล้วก็กลับมาฉะนั้นมันจะไม่เป็นอาชีพเรา
อืม
ถ้ารักมันสำปะหลังจริงๆเชื่อเถอะครับว่า มันสำปะหลังนี่โอกาสที่จะตายไปจากประเทศเราเนี่ย มีน้อย
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ปรับตัวเข้ากับสภาพณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะล้มละลายเหมือนกันผู้ปลูกฉะนั้นก็ฝากไว้ปลูกมันไม่มันก็มีนะปลูกมันแล้วมันก็มีครับฉะนั้นคนรวยเพราะมันก็เยอะคนเจ๊งก็มันก็มีอีกเหมือนกันครับคุณป้อมฝากไว้ครับ
ครับ อ่า ครับ นะครับ ก็วันนี้พี่โกได้ให้ข้อคิดคำแนะนำไว้หลายอย่างเลยครับ ที่ผมสรุปประเด็นได้ก็คือ หนึ่ง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ เพราะว่าพันธุ์มันที่ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยทางราชการหรือว่าหน่วยงานหรือสถาบันเนี่ยได้คัดมาให้แล้วนะใส่พานมาให้เลย
ครับ
นะครับ เพราะมันป้องกันโรคใบด่างได้จริง ผลผลิตดีจริง
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันเกิดโรค ซี เอ็ม ดี มาเนี่ยอย่าลืมว่าทุกท่านใต้ดินเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ
นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งทีนี้ก็ เรื่องการเปลี่ยนแปลงพันธุ์นี่สำคัญนะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนใจให้ยอมรับสิ่งใหม่ๆนะมันไม่ยากนะครับ แล้วหลายท่านที่สนใจจะทำ X ยี่สิบ หรือขยายท่อนพันธุ์หรือต้องการท่อนพันธุ์มันต้านทานให้ติดต่อมาที่ สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยศูนย์ห้วยบงนะครับติดต่อมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเราจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ
ครับ
หรือ อำเภอไหนจังหวัดไหนเนี่ยเกษตรกรสนใจรวมกลุ่มกันมานะครับ ทางพี่โกก็สามารถบริการอบรมให้ได้ใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
ค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นะครับ เพราะว่ามูลนิธิทำโดยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆนะครับ แต่ขอมาให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ กลุ่มหนึ่งยี่สิบคนห้าสิบคนเนี่ยมาเรียนกันจริง ๆ จังๆเนี่ยนะครับเราถึงจะอยู่รอดนะครับ ถ้ามารอฟ้ารอฝนนะครับไม่รอดนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ปิชานะครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ